ฮัลโหลสวัสดีครับ ช่องทวิตเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้นะฮะฟุตบอล U23 ในศึกดูไบคัพนะครับ นัดที่ 2 แล้วนะฮะ วันนี้โปรแกรมทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยแพ้ในเกมแรกมาเหมือนกัน ไทยแพ้กาตาร์มา0-1 ส่วนจีนก็แพ้เจ้าภาพ UAE มา0-1 เหมือนกันนะครับ เกมในนัดนี้เนี่ย line up ของทีมชาติไทยฮะจะเปลี่ยนตัวหลายคนนะฮะตามบทสัมภาษณ์ที่โค้ชโย่งให้ไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์นะฮะว่านักเตะทุกคนที่เรียกมาเนี่ยใน 23 ขุนพลชุด U23 จะได้ลงทุกคนนะฮะนัดแรกเนี่ยเราเห็นทีมชุดแรกไปแล้ว วันนี้ฮะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นตั้งแต่ในส่วนของผู้รักษาประตูเลยนะฮะผู้รักษาประตูเนี่ยนัดแรกใช้นพพลนะฮะนัดนี้เนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้เกียรติพลอุดมนะครับแบ็คขวานะครับจะใช้บุคลีเหลมดีจากชลบุรีนะฮะเซนเตอร์จะใส่ทรงชัยทองฉ่ำลงมาจับคู่กับอนุศักดิ์ใจเพชรแล้วก็แบ็คซ้ายจะเป็นฉัตรมงคลเลืองรัตนโรจน์นะครับถือว่าเหลือแค่อนุศักดิ์ใจเพชรกัปตันทีมนะครับที่ยืนประกันหลังจากเกมนัดแรกเพียงรายเดียวนะครับ ถัดมาในส่วนของกองกลางครับอิลฟานดอเลาะกับชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับยังเป็น2นักเตะที่ได้รับความไว้วางใจให้ ยืนพื้นในตำแหน่งกองกลางนะครับ ส่วนนักเตะที่จะถูกใส่เข้ามาเพิ่มมิติในแดนกลางครับก็จะเป็นลูกครึ่งอย่างวิลเลียมกาบเรียลไวเดอร์จากการท่าเรือนะครับส่วนแนวรุกด้านหน้าครับปรับเหมือนกันนะครับจะใช้เป็นกรวิทยสาธีรศักดิ์เผยพิมายและสิทธิโชคพาโสนะครับน่าเสียดายนะฮะเกมนี้เราจะไม่ได้เห็นฟอร์มของพาทริกกุตตับสันนะฮะกองหน้าหมายเลข7ที่นัดแรกเนี่ยโอฟอร์มแข็งแกร่งแล้วก็ เกือบจะทำประตูให้ทีมชาติไทยได้นะครับแต่อาจจะมีลุ้นลงในเกมครึ่งหลังส่วนทีมชาติจีนนะครับก็ถือว่าเป็นทีมสายเลือดใหม่นะครับมีนักเตะ ดาวรุ่งจากสโมสรใหญ่ๆอย่างกวางโจว R&F ต้าเหรียญหรือว่าปักกิ่งกัวอันนะครับมีนักเตะที่น่าจับตามองอย่างผู้รักษาประตูครับฮานเจียยี่คนนี้เนี่ย จากกวางโจว R&F นะครับเคยไปเก็บประสบการณ์ที่ สโมสรอเวสนะฮะทีมในลีกสูงสุดของโปรตุเกสมาแล้วนะครับนักเตะอย่างนายเต่าครับตัวนี้เต่าคุยลองครับเป็นมิดฟิลด์ฮะที่เคยไปฝึกวิชากับเวียเรอัลในสเปนมาแล้วนะครับคนนี้ก็เป็นมิดฟิลด์นะฮะรวมถึงลูกครึ่งครับคนนี้ครับเจ้าทูดี้ครับคนนี้ชื่อว่าตูดี้ก็เป็นลูกครึ่งออกแนว แขกๆนะฮะถือว่ามีหลายคนครับที่ น่าจับตามองแล้วก็เป็นลูกครึ่งที่ อาจจะสร้างปัญหาให้ทีมชาติไทยได้นะครับส่วนทีมชาติไทยเนี่ยวันนี้ก็ใช้อีกชุดหนึ่งนะฮะที่หลายๆคนอยากจะเห็นฟอร์มนะไม่ว่าจะเป็นคอเลมเหลมดีนะฮะแบ็กซ้ายอย่างฉัตรมงคลนะฮะที่หลายคนมองว่าเกมนัดแรกเนี่ยแบ็กซ้ายของไทยอย่างกิติพงษ์แสนสนิทเนี่ยอาจจะโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับมีการเล่นที่ดูจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะฮะกองกลางลูกครึ่งอย่างวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ฮะหลายคนอยากดูฟอร์มครับว่า จะช่วยเพิ่มมิติในเกมลุกให้ทีมชาติไทยได้ขนาดไหน ส่วนในแดนหน้าเนี่ยก็จะใช้3ประสานนะฮะเป็นไทยล้วนครับธีรศักดิ์เผยพิมายกรวิทยาสาแล้วก็สิทธิโชคพาโสนะฮะ ส่วนเจ้าโฟแบร์นันย่อสังวานอีก จอมเลื้อยจากลำพูนเนี่ยน่าจะถูกส่งลงมาในครึ่งหลังเหมือนเดิมนะฮะในการปั่นป่วนแนวรับของจีนนะฮะก็เดี๋ยววันนี้รอชมกันนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงครับช่องไทยรัฐทีวีและ AIS PLAY ครับรับชมรับเชียร์กันได้นะครับกับฟุตบอล U23 รายการดูไบคัพนะครับเพื่อเตรียมทีมไปแข่งชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับก็ยังไงซะคิดเห็นยังไงกับทีมชาติไทยชุดนี้การจัดตัวในนัดนี้ของโค้ชโย่งก็พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง